สวัสดีครับสำหรับในครั้งนี้เราจะมาทำคลิปแบบ Reverse หรือเล่นย้อนกลับใน Adobe Premiere Pro กันนะครับ จากคลิปที่ต้องทำงานด้วย อันดับแรกผมจะเลื่อนหัวอ่านไปที่ตำแหน่งที่ต้องการประมาณสักตรงนี้นะครับ จากนั้นเปลี่ยนเครื่องมือไปเป็น Lasso Tool เพื่อแบ่งคลิปออกเป็นสองส่วน จากนั้นเลื่อนหัวอ่านไปตำแหน่งที่สอง ประมาณนี้ครับ แล้วก็ใช้ Lasso Tool แบ่งคลิปอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ก็จะได้คลิปออกมาเป็น สาม ส่วนนะครับ ส่วนที่จะใช้ก็คือส่วนตรงกลาง เปลี่ยนเครื่องมือกลับไปเป็น Selection Tool ผมจะใส่สี Label คลิปตรงกลางไว้ก่อน กันสับสนนะครับ คลิกขวาที่คลิปไปที่ Label แล้วก็จะเลือกเป็นสีโรส เสร็จแล้วนะครับ ขยับคลิปด้านขวามือ ให้อยู่ห่างออกไปพอประมาณนะครับ เสร็จแล้วก็ทำสำเนาคลิปสีแดงตรงนี้กดแป้น Alternate ค้างไว้นะครับ แล้วก็คลิกที่คลิป drag mouse ปล่อยนะครับ ก็จะได้เป็นคลิปที่สอง และผมจะเปลี่ยน label เป็นสี Lavender ทำสำเนาคลิปตัวนี้อีกรอบหนึ่งครับ กด Alternate ค้างไว้คลิกที่คลิป drag ไปทางขวามือ ก็จะเปลี่ยนสี label เช่นเดิมนะครับ คลิกเมาส์ขวาไปที่ Label ตัวนี้จะเลือกเป็น Forest ตรงช่องว่างระหว่างคลิปผมจะดับเบิลคลิกแล้วก็กด Delete ครับ เพื่อขยับตำแหน่งของคลิปที่อยู่ทางด้านขวาสุดเข้ามาติดกับคลิปที่อยู่ก่อนหน้านั้น ถ้าเลื่อนหัวอ่านผ่านคลิปแบบไวๆ ตอนนี้ก็จะได้ภาพต่อเนื่องแบบกระตุกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะ reverse คลิปที่ Label เป็น Lavender ไว้นะครับ ก็คลิกเลือกที่คลิปหัวอ่านอยู่ประมาณตรงนี้ครับ ตอนนี้สังเกตนิ้วชี้ของตัว figure นะครับ ชี้ไปทางขวา คลิกเมาส์ขวาที่คลิปอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ไปที่ Speed Duration ที่หน้าต่าง Clip Speed Duration ติ๊กไปที่ Reverse Speed ครับ จากนั้นก็คลิกโอเค ตอนนี้ก็จะเห็นว่าภาพของตัว figure เปลี่ยนตำแหน่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเลื่อนหัวอ่านแบบเร็วๆดู ซึ่งตรงนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับทำให้เราได้ลูกเล่นที่น่าสนใจให้กับคลิปแบบง่ายๆในเวลาไม่นาน ยังไงก็ทดลองนำไปประยุกต์ใช้งานกันดูนะครับ แล้วก็หวังว่าทั้งหมดนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ไว้ยังไงพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับในครั้งนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ